ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธา ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการ คติธรรมสอนใจก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ ในค่ำคืนวันนี้อาตมาก็จะได้เสนอเรื่องปริศนาธรรม ชื่อเรื่องว่า อยากให้มีสีสัน นอนดินเกลือกฝุ่น คำว่าอยากให้มีสีสันนอนดินเกลือกฝุ่น ในที่นี้ก็หมายความว่านอนดินเกลือกฝุ่นคือ เครื่องที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองประกอบไปด้วยมลทิน โดยการเข้าไปเรียนรู้สัมผัสเครื่องที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองมีมลทิน เมื่อรู้แล้วจะได้หาวิธีการกำจัดให้ออกไปเสีย อย่าให้ขัดขวางได้ หรือเป็นอุปสรรคปัญหาชีวิตต่อไป เรียกว่านิวรณ์ห้า เป็นกิเลสที่ครอบงำหรือปิดกั้นจิตมิให้ก้าวขึ้นสู่คุณธรรม ชั้นสูงได้นั่นก็คือ 1. กามฉันทะ หลงรักใคร่ในกามารมณ์ 2. พยาปาทะอาฆาตมาตร้ายและจองเวร 3. ถีนมิทะท้อแท้ใจหดหู่และ ซึมเศร้า 4. อุทธัจจะกุกกุจจะ ใจฟุ้งซ่านและหงุดหงิด 5. วิจิกิจฉาลังเลสงสัย ตกลงใจไม่ได้ เมื่อฟอกจิตด้วยคุณธรรมที่ตรงกันข้ามนี้จะทำให้มีความสวยงาม จะไปสู่สถานที่ใดก็จะมีผู้เคารพนับถือ ดังภาษิตคำกลอนที่บัณฑิตนักปราชญ์กล่าวเอาไว้ว่า คนผู้มีศีลนี้ใจดีเย็นชุ่ม เหมือนดังน้ำตุ่มแก้วยามขุ่นข้นไม่มี ทั้งเหล่าสีสะอาด ล้ำสร้อยชื่นโสภา มีวาจาใจผ่องใส คล้ายแก้ว เมื่อศีลประดับแล้วแววงามวาดคล่อง คล้ายดังครองแผ่นผ้าราคาล้ำเหนือทอง ใครจะนำไปประดับทางไหนได้ทุกแห่ง ไม่เลือกวัยและชนชั้นทางไหน ไม่ว่าใหญ่และน้อยหนุ่มใหญ่ปานกลาง ทั้งผู้หญิงผู้ชายฝ่ายใดเสมอเพียบ ไม่เหมือนอาภรณ์ผ้าธรรมดาโลกแต่ง เครื่องประดับโลกนั้นงามแต่เก่าได้ งามแต่คราวประดับหามาได้ใหม่ ต่อไปสัมผัสเศร้าดำเปื้อนพัง ต้องได้ซักฟอกย้อมยามเก่ามันเหม็น ไม่เหมือนครองคุณศีลนอองค์พุทโธเจ้า ดีไม่ดียามเศร้าดีไปชั่วกาล ไม่มีการซักย้อมเหมือนผ้าแผ่นสบาย ดีไปจนถึงชราเฒ่าทนทานทัดเที่ยง แม้นว่าเกิดชาติหน้าก็ยังสวยยิ่งเดิม ดีไม่มีสิ่งเท่าเทียมทันดังเปรียบ หาค่าเทียบไม่ได้ศีลพระเจ้าโนพุทโธ แม้นว่าเงินทองแก้วพลอยนิลพิราราช ชาวโลกสมมุติใช้ยังไม่ล้ำเท่าศีลหนึ่ง กลิ่นหอมทุกชนิดหอมทวนลมไม่ได้ แต่กลิ่นคือเกียรติยศชื่อเสียงทวนลมได้ ด้วยเหตุผลนี้จึงได้ชื่อว่า อยากให้มีสีสันนอนดินเกลือกฝุ่นดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย รายการธรรมะคติธรรมสอนใจก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ต้องขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ตั้งอกตั้งใจฟัง พระสัทธรรมโดยความเคารพนะก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร